ตอนนี้ก็ จะเข้าสู่เดือน กันยาแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึงปลายฝนแล้วนะครับ ก็นี่ ข้างหน้าผมนี่นะครับ เป็นต้น มะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยวฝักยักษ์นะครับ เพื่อนๆโตมากเลย ก็ ไม่รู้ครับมันเห็นนี่หรือเปล่านะ อยู่ตรงนั้นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ มะขามออกเยอะแยะเลย มะขามเปรี้ยวเนี่ยเอาไปทำผัดไทยเนี่ยอร่อยนะครับ มันผัดไทยจะขาดน้ำซอสมะขามไม่ได้เลย มะขามนี่สามารถเอาไปทำเมนูได้หลายอย่างครับ ไข่ลูกเขยก็ต้องใช้ นี่น้ำมะขามเปรี้ยวนะ ผัดไทยก็ใช้แกงส้มก็ใช้ครับ เนี่ยผมปลูกมาต้นเดียวนะครับ ลงทุนไปแค่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ผ่านไป นี่ หกเจ็ดปีมันก็ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ ก็เก็บผลผลิตได้ไปขายนะครับ เก็บได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภาพไกลๆครับ นี่ต้นมันสูงมากๆเลยครับ บ้านผมสูงหลังคาประมาณนี้นะครับ มันสูงเกินหลังคาผมแล้วครับ นี่ มะขามนี่บ้านนอกนี่มีทุกบ้านครับ แต่ว่าจะเป็นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานเท่านั้นครับ มะขาม มะขามนี่เป็นมะขามเปรี้ยวนี่จะใช้ประโยชน์ได้มากกว่ามะขามหวานนะครับ มะขามหวานไว้กินเฉยๆใช่ไหม มะขามเปรี้ยวนี่ทำเป็นอาหารแปรรูปอะไรสารพัดครับ นี่นะครับ ดูดูดู นี่อุ้ย น้ำหล่นใส่ นี่นะครับ ตอนนี้มันยังหนุ่มอยู่ครับ อีกสักประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนนะครับ มันจะ โตพอประมาณนะครับ ตอนนั้นก็เอามาตำน้ำพริกได้เหมือนกันนะครับ น้ำพริก มะขามนะครับ น้ำพริกมะขามหมูสับนะครับ อร่อยนะครับ ทิ้งก่อนอ่า นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ มีทั้งอันเก่าที่มันไม่ได้ลงมา มันก็ ดำเสียไปแล้วครับ อันใหม่ก็ออกมาเรื่อยๆ ประโยชน์ของมะขามนี่มีเยอะครับ แล้วแต่จะใช้ประโยชน์ เนื้อไม้ของมันก็ทำ เป็นอันนี้ครับ ทำเป็นไม้ฟืน หรือจะเป็นเผาเป็นถ่านก็เหมาะครับ เนื้อไม้มันแกร่งนะครับ เวลาทำเป็นถ่าน พอเรามีนี่นะครับ ต้นมะขามที่โตขนาดนี้นะครับ ให้ผลผลิตนะครับ เราสามารถเอาเม็ดไปหว่าน ทำเป็นรั้วก็ได้นะครับ หรือเพาะพันธุ์มาใช้ ทำฟืนทำไม้อะไรอย่างที่ผมบอกตอนข้างต้นนะครับ ทำได้หลายอย่างครับ ทั้งประโยชน์ จากเนื้อไม้และประโยชน์จากผลนะครับ มะขามนี่ควรจะมีติดบ้านไว้นี่นะครับคนละสองสามต้นนะครับ ต้นเดียวไม่พอหรอกครับ ต้องสองสามต้นครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงประโยชน์ของมะขามนะครับ ผมก็ปลูกมา หลายปีนะครับนี่ ประมาณเจ็ดปีแปดปีแล้วมั้ง ก็นี่ครับ ประโยชน์มันเยอะครับ เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง โอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ